ในเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2เราจะมาทบทวนการคูณพหุนามกันก่อน เพราะว่ามันจะเชื่อมกัน การคูณพหุนามดูจากตัวอย่างแรก 2 คูณด้วย x บวกด้วย 3 ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้านักเรียนไม่คุ้นชินกับการคูณพหุนามครูจะยกตัวอย่างการคูณแบบตัวเลข เวลาที่มีตัวเลขออกมา นักเรียนจะคูณได้2แบบ คือคูณด้วยแนวตั้งและคูณด้วยแนวนอน อันนี้ครูจะแสดงตัวอย่างให้เป็นการคูณแนวตั้ง x บวกด้วย3คูณด้วย2 2คูณ3เป็น6 2คูณ x ได้ 2x ขั้นด้วยเครื่องหมายบวกตรงกลางตัวนี้เครื่องหมายบวก นี่คือผลลัพธ์ของการเอา x บวกด้วย3คูณด้วย2ได้ผลลัพธ์เป็น 2x บวกด้วย6อันนี้เป็นตัวแรก ตัวถัดไปลบ x คูณด้วย 3x ลบด้วย4ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็ทำเหมือนเดิม โดยการตัวตั้งเอาตัวตั้งคือ 3x ลบด้วย4แล้วก็คูณด้วยลบ x ลบ x คูณด้วยลบ4ได้เป็น 4x ลบ x คูณด้วย 3x ได้เป็นลบ 3x กำลัง2อันนี้ได้ 4x คือเครื่องหมายบวกขั้นเนาะ ดังนั้นผลลัพธ์ของเราจึงเป็นลบ 3x กำลัง2บวกด้วย 4x ถัดไปข้อที่3 5xy คูณด้วย x บวกด้วย 2y ตัวนี้ครูก็จะเอาตัวที่มีจำนวนพจน์มากกว่าเป็นตัวตั้ง ซึ่งก็คือ x บวกด้วย 2y คูณด้วย 5xy 5xy คูณด้วย 2y ก็จะได้เป็น5คูณ2เป็น10เอาตัวเลขคูณตัวเลขได้เป็น10 x ในก้อนนี้ไม่มีดังนั้นนักเรียนเขียนตัวเดิมเป็น x y คูณด้วย y เป็น y กำลัง2ถัดไป 5xy มาคูณตัว x จะได้เป็น5คูณกับอันนี้ x 1ตัวอันนี้ x อีก1ตัวได้เป็น x กำลัง2คูณด้วย y บวกด้วย 10xy กำลัง2ดังนั้นผลลัพธ์ในข้อนี้ได้เป็น5คูณกับ x กำลัง 2y บวกด้วย 10 xy กำลัง2นี่คือตัวอย่างการคูณพหุนาม ทีนี้การคูณพหุนามแบบนี้พจน์ที่2คือมันจะมีพจน์หนึ่งมี2อันเนาะหมายถึงไอ้2ก้อนตัวเนี้ยมีแบ่งเป็น2อันนี้ได้แค่1อันนี้ก็จะคูณง่ายหน่อย ทีนี้จะมาดูอันที่คูณยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง m บวกด้วย4คูณด้วย 2m ลบด้วย1ตัวนี้ทำยังไง ตัวนี้จะสังเกตว่าทั้ง m บวกด้วย4กับ 2m ลบด้วย1เป็นพหุนามที่มี2พจน์ ดังนั้นนักเรียนจะตั้งตัวไหนขึ้นด้านบนก็ได้ ครูก็จะตั้งเป็น m บวกด้วย4แล้วก็มาคูณด้วย 2m ลบด้วย1 ลบ1คูณด้วย4ได้เป็นลบ4ลบ1คูณ m ก็จะได้เป็นลบ m ถัดไป 2m คูณด้วย4 2คูณ4เป็น8ได้เป็น 8m 2m คูณด้วย m จากที่ 2 หน้า m ตัวนี้ไม่มีตัวเลขหมายความว่าก็เป็นเลข1 2คูณ1ก็จะได้เป็น2 m คูณ m ได้ m กำลัง2อันนี้คั่นด้วยเครื่องหมายบวก เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่มีเครื่องหมายอะไรแสดงว่าเป็นบวกเนาะทีนี้ก็เอาลงมาได้เลยกลายเป็นลบ4ลบ m บวกด้วย 8m จะได้เป็น 7m 2m กำลัง2บวกด้วย 7m ลบด้วย4ก็เรียบร้อยอันนี้ก็จะเติมคำตอบเป็น 2m กำลัง2บวกด้วย 7m ลบด้วย4ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างสุดท้ายจะเป็นตัวอย่างที่มีตัวเลขมาด้วย4คูณด้วย x ลบด้วย5คูณด้วย x ลบด้วย2ตัวนี้เราก็จะเอาพหุนามคูณกันก่อนอันนี้ก็พหุนามนะคะเลข4แต่ว่ามันคูณง่ายเอาไว้ก่อน x ลบด้วย5คูณด้วย x ลบด้วย2ลบ2คูณลบ5ลบคูณลบได้บวก2คูณ5ได้10ลบ2คูณ x ได้เป็นลบ 2x x คูณด้วยลบ5ได้เป็นลบ 5x x คูณ x ได้เป็น x กำลัง2ก็จับมาบวกกันได้เป็น10ลบ2บวกด้วยลบ5ได้เป็นลบ 7x x กำลัง2ลบ 7x บวกด้วย10แต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จเราต้องเอาไปคูณด้วยเลข4ต่อ ครูก็เลยยังไม่เติมเอามาคูณด้วยเลข4ต่อก็คูณด้วย4 4คูณ10ได้40 4คูณ7เป็น28ได้เป็นลบ 28x บวกด้วย40 4คูณ x กำลัง2ได้ 4x กำลัง2ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น 4x กำลัง2ลบด้วย 28x บวกด้วย40อันนี้คือตัวอย่างการคูณพหุนามมีอยู่5อันทีนี้หัวข้อวันนี้มันจะเป็นเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2จะสังเกตว่าทุกตัวเป็นพหุนามดีกรี2ยกเว้นข้อนี้เนาะอันนี้จะเป็นดีกรีที่สูงกว่า2อันนี้เราก็จะเรียกว่ามันเป็นการแยกตัวประกอบถ้านักเรียนเขียนกลับกันซึ่งมันก็คือการเขียนอย่าง 2x บวกด้วย6ตัวนี้เอากลับไปเป็น2คูณด้วย x บวกด้วย3ตัวนี้จะเรียกว่าเราแยกตัวประกอบของ 2x บวกด้วย6ได้เป็น2คูณด้วย x บวกด้วย3นี่คือการแยกตัวประกอบถัดไปก็ถ้าเป็นข้อที่2ลบ 3x กำลัง2บวกด้วย 4x เราสามารถเขียนแยกตัวประกอบได้เป็นลบ x คูณด้วย 3x ลบด้วย4จากบรรทัดนี้ แบบนี้คือการเขียนกลับกันไปตามด้านนี้จะเป็นการแยกตัวประกอบ และทีนี้สังเกตนิดนึงสำหรับตัวอย่างสุดท้าย 4x กำลัง2 ลบด้วย 28x บวกด้วย 40 ถ้าเกิดนักเรียนเขียนแค่ 4 แล้วค่อยคูณด้วย x กำลัง2ลบ 7x บวกด้วย 10 อันนี้เอามาจากก้อนตัวนี้เนาะ ซึ่งมันได้ค่าเป็นก้อนจากโจทย์ของเรา ถ้าเขียนแค่นี้ไม่นับว่าเป็นการแยกตัวประกอบ เพราะว่าเราสามารถแยกตัวประกอบของตัวนี้ได้อีก ดังนั้นนักเรียนจะต้องทำให้เสร็จกลายเป็น 4 คูณด้วย x ลบด้วย 5 คูณด้วย x ลบด้วย 2 แบบนี้ถึงจะเรียบร้อย เรียกว่าเป็นการแยกตัวประกอบที่สมบูรณ์